วันนี้ผมมากับ โตโยต้าวีโก้ตัวสูง คันนี้ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทใครหาอยู่ดูคันนี้ได้เลยครับ
Hey, soul sister, ain't that Mister Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss.
สวัสดีครับ ผมน้องคิว SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาวันนี้นะครับเอาของดีราคาถูกมาให้ชมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบ Toyota Vigo นะครับและอยากได้ตัวเปิดแคปได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ได้ตัวสูงด้วยนะครับผ่อนถูกด้วยนะครับมีเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะครับคันนี้เลยนี่ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาไปเลยครับผมจัดไปนะครับผมตัวนี้คือ Toyota Vigo Smart Cab สองจุดห้า E Prerunner เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบ นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเป็นรถยนต์แบบฟรีดาวน์นะครับจองเพียง เก้าสิบเก้า บาทพร้อมไปทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านทั่วประเทศไทยครับผมผ่อนถูกด้วย หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาไปเลยครับใครอยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า ย้ำอีกครั้งนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า น้องคิวรับสายเองครับผมมาเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างและทำไมคิวถึงบอกว่ามันน่าใช้นะครับผมโอเคตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี Toyota Vigo เนี่ยจะแยกรุ่นออกอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว Gen สอง นะครับ Vigo จะมีสาม Gen Gen ที่หนึ่งคือ Vigo ตัวแรก Gen ที่สองคือตัวนี้ที่เขาเรียกว่าโฉมสมาร์ทนะครับ Gen ที่สามคือโฉมแชมป์นะครับซึ่งถ้าเป็น Vigo แชมป์ตัวสูงก็ต้องมีงบสัก สี่แสน ขึ้นไปนะครับแต่คันนี้ได้เครื่องตัวเดียวกันกับ Vigo แชมป์นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าเยอะนะครับผมตัวนี้ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมอึดถึกทนผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับผมแล้วก็ดูยังไงว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับดูนี่ จมูกนะครับถ้ามีจมูกแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลของ Vigo นะครับแล้วก็ตัวช่วงหน้านะครับคันนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมไฟหน้าสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับกระจังหน้าโครเมียมมีไฟตัดหมอกมาให้ครบหมดนะครับออปชั่นดูกันที่ตัวด้านข้างต่อ ตัวนี้จะมีโป่งข้างมาให้สี่จุดมุมล้อนะครับ เพราะว่าเป็นตัวสูงเพราะเขาจะใส่ยางที่หนากว่าตัวเตี้ยแล้วก็ได้แม็กอลลอยเดิมโรงงานของ Toyota ด้วย น่าเป็นไงยางเป็นยาง Bridgestone นะครับพร้อมใช้งานนะครับดู ซูมดูซูมโชคให้ดูหน่อย นี่ สวยๆนะครับไม่ได้มีรอยสนิมอะไรนะครับผมรถเป็นรถสวยนะครับคันนี้มาดูกันที่ตัวด้านข้างต่อครับตัวด้านข้างนะครับคันนี้จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับเพราะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับแล้วก็ตัว นี่ครับ เปิดแคปได้ นะครับแล้วก็แผงประตูเป็นลายไม้นะครับคันนี้ นี่กระจกขึ้นลงซ้ายขวาไฟฟ้าเดี๋ยวคิวสตาร์ทให้ดู ฮึบ นี่สตาร์ทติดง่ายๆนะครับผมก็พวงมาลัยพวงมาลัย power นะครับพวก แบบ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลายไม้นะครับทั้งหมดเลยแล้วก็เรือนไมล์ครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ สองแสนห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับไมล์แท้นะตัวนี้แล้วก็ตัวคอนโซลกลางนี่ครับลายไม้เหมือนที่คิวบอกสวยงามนะครับเครื่องเสียงก็เปิดเพลงฟังผ่านโทรศัพท์ได้นะครับผมเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ครับตัวปรับแอร์อยู่ตรงนี้ครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับเกียร์คันนี้ได้เกียร์ธรรมดาห้า speed เบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับได้เบาะหนังด้วยคันนี้ นี่เป็นไง นะครับได้เบาะหนังด้วยสวยงามผ่อน หกพัน กว่าบาทได้ขนาดนี้คุ้มนะ แล้วได้เป็น ตัวด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็สวยงามเช่นเดียวกันไม่มีรอยแตกร้าวอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์ นี่ครับ ครบรถสวยนะครับใครหาอยู่นะครับงบจำกัดจำกัดเนาะอยากได้วีโก้ตัวสูงเครื่องยนต์ดีเซลเปิดแคปได้ผ่อนถูกๆนะครับผมจัดคันนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปชมภายใต้ฝากระโปรงนี้กันต่อครับเรามาเริ่มกันต่อที่ภายใต้ฝากระโปรงนี้กันต่อเลยนะครับมา ฮึบ มาเลยเดี๋ยวพาดูรถสวยๆนะครับมาดูห้องเครื่องก่อน นะครับเครื่องตัวเดียวกันกับ Vigo Champ ครับ เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ วี เอ็น Turbo เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับผมก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ผมขายมาขายรถมาก็หลายปีนะครับแต่ว่า รถที่ผมรู้สึกว่าขายแล้วเขาเรียกว่าหลังการขายเนี่ยไม่ค่อยเจอหรือไม่ค่อยได้ซ่อม นี่เลยนะครับเครื่องตัวนี้ ดี โฟร์ ดี อึดถึกทนของจริงนะครับผมแล้วก็หลายคนเลือกใช้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างตัวรถคันนี้กันดูง่ายนะครับวีโก้ ดูเนี่ยมันจะมีรหัส R นะครับนี่คานหน้าเดิมตรงกลางต้องมีเลขปั๊มอยู่ตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ เนี่ยครับตรงกลางต้องมีรอยวางไม้ค้ำฝากระโปรงนี่คือคานหน้าเดิมนะครับ ด้านนี้ต้องเป็นรหัส L นะครับชัดเจนรถคันนี้ไม่มีไม่เคยมีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนแล้วก็แผ่นเพจนะครับต้องวางอยู่ลักษณะเดิม แผ่นมอกต้องอยู่ครบ นะครับเส้นสายฝากระโปรงเรียบเนียนกริบแผ่นกันความร้อนมีมาครบนี่ฝากระโปรงเดิมโตโยต้า โลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่เนี่ยเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดลักษณะเดิมหมดนะครับรถสวย ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้ครบนะครับคันนี้น้องคิวการันตีเลย รถไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับครบนะผ่อนถูกไม่พอนะครับ รับประกันหลังการขายด้วยนะใครอยากได้นะครับสรุปอีกครั้งนะครับตัวนี้คือ โตโยต้าวีโก้ ตัวสูง นะครับเกียร์ธรรมดา ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเงื่อนไขจองเพียงเก้าสิบเก้าบาทพร้อมไปทำงานถึงที่ส่งรถได้ถึงบ้านผ่อนโคตรถูกเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับตลอดสัญญานะใครที่อยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า ย้ำอีกครั้งนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า น้องคิวรับสายเองครับผมวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆราคาแบบนี้นะครับวันนี้น้องคิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ